เรียกว่าตั้งแต่เดินได้นี่ยิ่งใหญ่มากเลย แล้วตอนนี้ก็เหมือนแข็งแล้วด้วย แข็งวิ่ง วิ่งก็ วันนี้ออกมาสาม ออกมาสามแล้วก็ดู เริ่มโต เริ่มโตนะครับ สามซนเริ่มโตแล้วก็ แม่ก็นอนเฝ้าตรงนี้ เอาละ โอ้โห เนี่ย โอ้โห อย่างซนนะ ตอนนี้นะ มันก็ เนี่ย วิ่งอย่างเร็ว แม่ก็นอนเฉยตรงนั้นแหละ เนี่ย นู่น โอ้โห เอา นู่น ปล่อย เหมือนปล่อยให้เล่นไปเลยนะทุกคนก็เหมือนว่า เอาไม่อยู่นะ นู่นน่ะ มีอะไรเล่นก็เล่นไปเลยนะมัน อย่างสนนะตอนนี้นะ โอ้โห เรียกว่าตั้งแต่เดินได้นี่ยิ่งใหญ่มากเลย แล้วตอนนี้ก็เหมือนแข็งแล้วด้วย แข็งวิ่ง วิ่งก็ แล้วก็ เนี่ย อ้วนนะทุกคน ตัว ตัวกำลังจะเหมือนกับ ถ้าเป็นคนก็คือกำลังจะยืดร่างอะนะ กำลังจะโต กำลังจะ แล้วก็ฝึกต่อสู้ เอาฝึกต่อสู้ได้ ฝึกต่อสู้ เนี่ย เอา มี มี กรรมการคอยห้ามอยู่ข้างล่าง มีกรรมการคอยห้ามอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็สู้ แม่นอนเฝ้านะ เหมือนแม่นอนเฝ้าให้ลูกเล่นนะทุกคน อืม ลูกเล่นแม่ก็นอนเฝ้า แล้วก็ โอ้ เหมือนซ้อมจริง ซ้อมจริงด้วยนั่นน่ะ เอา นั่นแหละ ซ้อม เขาซ้อมแบบนี้ เล่นกันแรง แต่ก็ อืม แต่ไม่เป็นไรนะ เขาเหมือนซ้อมนะ เขาเล่นแบบนี้ทุกวัน บางวันก็ต้องบอกว่าทั้งคืนด้วย โอ้โห เล่น แต่เราก็จะมา ลุกมานั่นก็ไม่ไหว คือปล่อย ปล่อยให้เขาเล่นไปแหละ ก็ โอ้โห นี่ มันก็ขย้ำคอได้แล้ว สนมากตอนนี้ ต้องบอกว่าเนี่ย ถ้าเป็นคนก็คือกำลัง กำลังเรียนรู้ กำลังอยากรู้อยากอะไร โอ้ อะ เต็มที่ขึ้นไปแล้ว กรรมการไปห้าม อ้าว กรรมการห้ามออกมาแล้ว เอา ขยำกรรมการต่อ น้องไข่หวาน ขยำกรรมการต่อแล้ว อืม กรรมการต้องใส่อะไรตรงนั้น เอาหัวมุด